สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราประกอบปืนกำคอกันเสร็จเรียบร้อยในคลิปที่แล้วที่มีชื่อว่าคลิป ประกอบปืนกำคอให้พร้อมยิง คลิปนี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆมาทดสอบกันครับ ไปครับไปดูกัน อันนี้นัดแรกระยะหกเมตรครับ อันนี้อาจจะมึนๆหน่อยนะครับ เพราะผมยังไม่ค่อยชินกับการเอากล้องติดไว้บนหัว อันนี้ อันนี้เข้านะครับ เข้า เข้ากลางขวด อีกนัดหนึ่งครับ ระยะหกเมตรเท่าเดิม อันนี้กล้องติดบนหัว อาจจะวูบวาบวูบวาบหน่อยฮะ เพราะ สายหน้าไปสายหน้ามาหันมองนู่นมองนี่ อันนี้ผมถอด ถอดหมวกมาถือ ถ่ายเลยฮะ นี่ฮะ เข้านะครับ แต่ออกลักษณะกินสูง กินสูงแต่ก็ยังเข้าอยู่ ผมเล็งใต้ขวดแล้วนะครับ มันก็ยังกินสูงอยู่ จะต้องเผื่อมากกว่านี้ครับ ในระยะหกเมตรนะ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนระยะ อันนี้เป็นระยะเจ็ดเมตรครับ ขวดสีแดงๆนู่นครับ นี่นะครับ เข้านะครับ แต่ยังเป็นลักษณะกินสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้อง จะต้องปรับตัวนะครับ จะต้องปรับการเล็ง อันนี้ดูลักษณะผมเล็งไปทางหัวขวดเห็นไหมฮะ เดี๋ยวลูกมันจะเข้าหัวขวด นี่เห็นไหมฮะ ลูกจะเข้าทางหัวขวด แสดงว่าความตรงอะไรเนี่ยมันใช้ได้นะครับ เข้ากลางขวดเลยด้วย ระดับอยู่ที่ระดับกับซ้ายขวานี่อยู่ที่การการการฝึกหัดนะครับ กับการปรับตัวเข้าเข้าหาปืน การแก้ทางปืนนะครับ เราต้องรู้ทางปืนของเราก่อน อันนี้เข้านะเข้ากลางขวดเลยเนี่ย อันนี้กล้องติดกับหัวนี่ครับ ภาพจะวูบวาบวูบวาบนิดนึงนะฮะ ยังไม่ค่อยคุ้น เข้าฮะ แต่ลักษณะกินสูงนะ ระยะเจ็ดเมตร ระยะเจ็ดเมตรเท่าเดิมครับ ตอนแรกผมเห็นเห็นขวดมันหล่นผมนึกว่าไม่โดนนะ เดี๋ยวพอเก็บขวดขึ้นมาดู ก็ โดนเข้าเข้า เข้าแต่ละลักษณะกินสูงเหมือนเหมือนเดิม แสดงว่าเจ็ดเมตรเนี่ยระยะเจ็ดเมตรเนี่ย ลูกยังเหินอยู่ จะต้องปรับแก้ เล็งแก้เล็งเผื่อเผื่อลงมาข้างล่างอีกนิดนึง ดูฮะ นี่อันนี้อันนี้เข้าเข้า เข้ากลางขวดเลยนะ มาครับ อันนี้ระยะแปดเมตรครับ ระยะแปดเมตร ให้วันแม่บ้านเขาถ่ายให้ครับ นี่ฮะ เข้ากลางขวดเลย แสดงว่าระยะแปดเมตรเลย ผมเล็งใต้ใต้ขวดนะ เล็งใต้ขวดเลย เข้ากลางขวดเลย แสดงว่าใช้ได้เลย ระยะแปดเมตรลูกแสดงว่าลูกเริ่มเริ่มตกแล้ว ไม่ไม่เหินละ ลูกที่สอง ไปดูกันครับ นะ เข้ากลางขวดนะ แต่มันออกซ้ายออกขวานี่แล้วแล้วแต่แล้วแต่การเผื่อการแก้แล้วแต่มือใครนิ่งไม่นิ่งนะแต่สงสัยมือผมจะไม่นิ่งไงเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหัวเดี๋ยวเข้าท้าย แต่ถ้าเป็นตัวปลาผมว่าโดนนะ เพราะปลาที่เรายิงก็ลักษณะตัวประมาณนี้แหละประมาณเท่าขวดเนี่ยแหละ อันนี้เข้าข้างล่างนะ แสดงว่าลูกลูกตกเยอะอันนี้ แต่ก็ใช้ได้อะเข้านะ ถือว่าเข้าอ่ะโดนอ่ะ ก็ตกลงสรุปว่า ปืนกำคอที่เราทำกันมาหลายคลิปจนประกอบเป็นปืนกำคอสำเร็จ เป็นตัวปืนสำเร็จเนี่ยโอเคนะครับ ใช้ใช้งานได้ยิงเข้าเป้า แต่จะแม่นแค่ไหนก็ยังอยู่ที่คนยิงครับ อยู่ที่มือคนยิง เดี๋ยว คลิปหน้าว่าจะชวนเพื่อนๆไปทำสีปืน กำคอตัวนี้กันครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ